นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคาจามิธัมมังสรณังคาจามิสังฆังสรณังคาจามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคาจามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคาจามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคาจามิตติยัมปิพุทธังสรณังคาจามิตติยัมปิธัมมังสรณังคาจามิตติยัมปิสังฆังสรณังคาจา มิ สัมพุทเท อัตเวสัญจะทวาทสัญจะสหัสเกปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสาอหันเตสังธามันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัตเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจะจตุเวสติสหัสเกทัสสตสหัสสานินามามิสิรสาอหันเตสังธามันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัตเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทนะวุตรสเตอัตจัตตาริสสหัสเกวิสติสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธามันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัตเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเส สโต นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธรรมัสสะสวาคาตาเสวเตนิธนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธศีลทิติโนนะโมโอมาตยาราธาสรัตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสวะตุตยาสปินะโมการาปภาเวนวิคาชันตุปัตวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการาสเตเชนวิธิมหิโหมิเตชวา หูเทวามนุสาจะมังคลานิอจินตยุงอาคังขมานาโสธานังปรุหิมังคลมุตตมังอเสวนาจะพาลานังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิโรปเทสวาโสจะปุเปจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังภาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังพุทธทาราสสังฆโหอนาคุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวาชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามาชปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโหจะนิวาโตจะสันตุทิจะกตัญญุตากาเลนะธัมมาสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวจัสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมสากาชาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพระมจริยัญจะอริยสัจจานาทัสนังนิพพานสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสโลกธรรมเมหิจิตตังยาสนกัมปฏิอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานสัพพะธรรมปราชิตาสัพพะทโสทิงคาชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ
ยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวอันตริเขสัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุอโทปิสากาจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธสัพเพเมตังกโรธมานุสิยาปชายทิวาจรัตโตจะหรันติเยภลิงตัสมาหิเนรักขตอัปปมัตตายังกินจิวิตังอิทวาหุลังวาสาเคสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอาจิตถาคเตนะอิธรรมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยถาจคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิธรรมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนเยสุเจงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนเวจติอิธรรมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัตถสตังปสัทธานจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขินายาสุขตัสสสาวกาเอเตสุทินานิมหาภลานิอิธรรมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมสาสนามหิเตปฏิปัตตามตังวิไคหลัทธามุทานิพุติงพุญชมานาอิธรรมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยทินทคีโรปัทเวงสิโตสิยาจโตภิวาเตปิอสัมปกัมปิโยตถุปมังสัพปุริสังวัฏามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติอิธรรมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหนติภุสัพปมัตตานเตภวังอาตมมาทิยันติอิธรรมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสหาวัสทัสนสัมปทายตยสุธรรมมาชหิตาภวันติสากายทิฏฐิวิจิกิจจิตัญจะศีลพตังวาปิยทัตติกินจิจตุหปายเยหิจวิปมุตโต จจาพิธานานิอภาโภกาตุง
อิทัมปิสัง
เครัตนังปณิตังเอเตนะ
สัจเจนะสุวั
ติโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนวาจายุตเจตสาวะอภาโพโสตัสสะปฏิจทายะอภาพตาทิตปทัสสวุตตา
อิทัมปิสัง
เครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวนาปคุมเพยถาปุสิตาเคคิมหานามาเสปฐมัสมิงคิมเหตถุปมังธรรมวรัง
อเทสยนิพพาน
คามิงปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตัง
เอเต
นะสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญโยวรโทวราหโรอนุตตรโรธรรมวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนัง
ปณิตัง
เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนางปุรานังนวังนาติสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิจันทานิพันติทีรายถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตัง
เอเตนะสัจเจ
นะสุวัติโหตุยานิทภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสภูสิตังพุทธังนมัสสามสุวัติโหตุยานิทภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตัง
เทวมนุสสภูชิตัง
ธัมมังนมัสสามสุวัติโหตุยานิทภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสภูชิตังสังฆังนมัสสามสุวัติโห ตุ
วตุ
สัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสตาโสทิภวันตุเต